ซิบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะราคาประหยัดนะคะ ท่านใดชื่นชอบทรงนี้รุ่นนี้นะคะ จัดไปใช้กันได้เลยค่ะทุกท่านราคานี้ถูกมากๆค่ะ ถูกน่าใช้เลยทีเดียวนะคะ Mazda BT ห้าสิบ เครื่อง สองจุดสอง ดีเซลค่ะ รถกระบะตัวสูงนะคะ ภาษี หกหก ค่ะ แคปเปิดได้ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถใช้งานได้ปกติ เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เพลงเพราะ สีรอบคัน มีริ้วรอยบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วไม่ถึงกับน่าเกลียดค่ะ ยังดูดีอยู่นะคะ เหมาะสมกับราคาค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถกระบะตัวสูงนะคะ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ รถปี สิบสอง ค่ะ สนใจนัดดูรถด้วยตัวเองได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป รถอยู่นนทบุรีค่ะ แถววัดบางรักใหญ่นะคะ แอดใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรคุยโทรนัดดูรถก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ